พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่กำลังพลจำนวน 11 นายที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องในโอกาสปีใหม่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลที่พักรักษาตัวณโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีดังต่อไปนี้ 1. พลทหารทศพรสิริอัต 2. พลทหารนิรัตน์บุญภูล 3. พลทหารจิรศักดิ์สวัสดี 4. สิบโทสราวุธอุทัยมา 5. พลทหารการุณมงคลกูล 6. สิบเอกกิติยาเหล็กสิงห์ 7. จ่าสิบเอกสุภกิจสุขเทพ 8. พลทหารณัฐวุฒิเกียรมะเริง 9. พลทหารสุรพัฒน์สุทธิบุตร 10. พลทหารเอกมงคลแสงดีและนายที่ 11 พลทหารธนพลส่งเสริม โอกาสนี้พลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมให้การต้อนรับและร่วมพิธีอย่างสมเกียรติอย่างความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ สะท้อนถึงพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยความห่วงใยต่อขวัญและกำลังใจของกำลังพลผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงและความสงบสุขของประเทศชาติ